สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับ มีคำถามเก้าคำถามสำหรับ ที่คนถามมาแล้วก็ตั้งประเด็นมานะตั้งคำถามมาว่า ยังไงหลายๆอย่างเนาะ อ่ะ แป๊บนึงครับเสียงเพลงมันเข้านิดนึงนะครับ ก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับที่เราอยากจะตอบเม้น ก็มีกี่ข้อนะครับ คุณ
เก้าข้อค่ะ
มีเก้าข้อนะครับที่เขาจะถามผม เป็นรูปแบบ ประเมินผมเลยประเมินในตัวคนเมืองหนาวอีสานดี้นะครับคนเมืองหนาวอีสานดี้ตอนนี้ก็คือทำงาน อยู่ การดูแลของช่องนะครับช่องก็คืออีสานดี้ นะครับตั้งแต่ได้รับตำแหน่งมาได้ดูแลอีสานดี้เรดิโอนะครับแล้วก็ช่อง YouTube คนเมืองหนาวอีสานดี้ Channel นะครับจะขึ้นให้ดูนะครับตอนนี้คนดูแลก็คือเป็นคนเมืองหนาวเองนะครับเป็นคนดูแลนะครับคนดูแลเพจหรือคนจัดการเพจทุกอย่างนะครับเรื่องวางแผนที่จะลงอะไรไป หลายๆอย่างเรื่องที่ จะทำในสิ่งที่ทำหรือ เป็นการสัมภาษณ์เป็นการ อะไรนะอีกอันหนึ่งก็คือประชาสัมพันธ์ นะครับมันจะมีหลายองค์ประเด็นหลายองค์ประกอบ ที่เราจะอธิบายไปวันนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งก็คือ สิ่งที่คนเมืองหนาวนะครับจะได้ทำไปเนาะทำไปหมายความว่า จะได้เป็น ตัวผู้ดูแลก็คือตัวแทนเหมือนตัวแทน ทุกคนในช่องผมแล้วก็มีคนติดตามผมตอนนี้ก็คือ สองพัน กว่าคนแล้วก็ ยอดวิวในช่องอีสานดี้กับช่องอ่า YouTube ก็ถึงล้านคนแล้ววันนี้คนทั้งหมดที่อยากจะรู้ในสิ่งที่ตัวผมว่า มันมีคำถามหนึ่งที่ผมต้องมาตอบในวันนี้นะครับก็คือ คุณอ่า มีองค์ประกอบหรือคุณมีคุณสมบัติพอไหมที่จะมาดูแลเพจนี้หรือมาดูแลสังคมในช่องนี้ทางโซเชียลจะตอบเก้าข้อนี้มีเก้าข้อนี้ใช่ไหมครับ นะครับรอเริ่มเลยครับ
ข้อหนึ่ง ต้นกำเนิดคนเมืองหนาว มีคนไม่เข้าใจเยอะ ก็เลยรวบรวมมาถามค่ะ
แบบไหนครับต้นกำเนิดก็คือ การที่ผมเติบโตมาใช่ไหมครับ คนเมืองหนาวนะครับเติบโตมาก็คืออยู่ต่างจังหวัดนะครับเป็นจังหวัดเลยนะครับการเติบโตของผมก็คือเป็นคนบ้านนอก หากินข้าวตามวัดเหมือนกันกับทุกคนที่อยู่บ้านนอกก็ ถามว่าคำว่ากันดารไหมมันกันดารนะครับเพราะว่า ตามบ้านนอกเรามันจะไม่มี มันจะมีอะไรที่มัน perfect นะครับระยะเวลาสามสิบปี คนเมืองหนาวกะไปเลยนะว่าเลขสามสิบนะครับแต่คนเมืองหนาวจะไม่บอกอายุนะครับเอาไว้เป็น คำถามซ่อมซ่อนไว้ข้างในช่องมาดูเอานะครับก็คือเลขสามสิบก็คือระยะเวลาสามสิบปีนะครับของคนเมืองหนาวก็คือน่าจะ เป็นองค์ประกอบที่ว่า บ้านนอกเรามันไม่ได้เติบโตมันไม่ได้มี ทางคอนกรีตนะครับก็เติบโตมาบ้านนอกนะครับตอบเลยนะครับ ก็คือเป็นคนบ้านนอกนะครับจบเรียนจบ มีคำถามตอนจบไหมมีเนาะอ่ะตอบทีนี้ข้อหนึ่งครับ
อ่าเรียนจบอะไรมาคะข้อสอง
อ่ะข้อสองเรียนจบอะไรมาคนเมืองหนาวจบอยู่ที่บ้านนี้นะครับก็คือเรียนงูปลาปลานะครับงูปลาปลาแปลว่า บ้านเรานะครับก็เป็นการเรียนแบบ ไปบ้างไม่ไปบ้างถ้ามีพายุมีฝนบ้างหนักก็จะไปไม่ได้เพราะมันเป็นสมัยก่อนนี้ถนนนี่จะไม่มีคอนกรีต จะไม่มีคอนกรีตแบบนี้นะครับสามสิบปีนะครับก็คือย้อนหลังไปแล้วมองมาถึงตรงนี้ แต่คนเมืองหนาวก็ใฝ่เรียนอยู่แต่คือ ระยะองค์ประกอบมันก็ไม่ได้สมประกอบไปได้ทุกอย่างนะครับผมการเรียนก็คือจบมสามอยู่ที่บ้านนอกแล้วก็ไปต่อมหกนะครับมหกก็เป็นเทียบเท่ากศนอยู่ที่กทมนะครับเคยไปศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนะครับอ่า สมุทรพิทยาคมในกรุงเทพสมุทรปราการก็เคยเรียนมาแล้วเคยย้ายไปเรียนนะครับเอาครับตอบแล้วนะครับผมจบมหกครับผม
ข้อสามเคยทำงานที่ไหนมาบ้าง
นะครับเคยทำงานที่ไหนมาบ้างเอาทำงานก็คือคนเมืองหนาวนี่ก็คือเป็นคนบ้านนอกเนาะ เอาบ้านนอกแล้วทำไมย้ำกับบ้านนอกเพราะว่าบ้านนอกก็คือบ้านนอกคอกกรุงบ้านนอกไม่ได้อยู่ในกทมไม่อยู่ในเมืองครับอยู่ต่างจังหวัด ก็คือการทำงานนะครับเลือกไม่ได้แล้วการศึกษาตอนนั้นก็ยังไม่จบ คนเมืองหนาวเคยล้างรถมานะครับล้างรถโปลิเคมนะครับล้างรถโปลิเคมก่อนเริ่มเต้นเลย เริ่มแรกเลยก็ล้างรถครับล้างรถล้างรถล้างรถแล้วพออายุปุ๊บถึง สิบแปดปีก็คือย้ายขึ้นไปเป็นรปภครับเคยทำงานเกี่ยวกับรปภเกี่ยวกับกาด ครับเป็นรปภอยู่ สามสี่ ปีนะครับ สามสี่ ปีจนได้เป็นหัวหน้าครับ และเหตุการณ์ไม่คาดคิดอะไรอย่างนะครับทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือคนเมืองหนาวยังไม่ได้ อายุยังไม่เยอะนะครับก็ หลายๆคำตอบหลายๆองค์ประกอบการเรียนก็เคยจะไปเรียนอยู่ที่ พิษณุโลกก็ไม่เรียนในช่วงนั้นแหละครับก็คือไปทำงานรปภก็ได้ออกจากรปภมาต่อครับมีว่าไปจากไหน
เคยข้อสี่เคยต้องโทษไหมคะ
เคยต้องโทษไหมนะครับข้อสี่นะครับเคยต้องโทษไหมคนเมืองหนาวไม่เคยมีคดีติดตัว นะครับไม่เคยทำผิดอะไรที่ว่ามัน ผิดเกินจนเป็นคดีความนะไม่เคยมีแล้วก็คำถามที่คนถามว่าส่วนมากว่าไอ้นี่มันโรคจิตมันนู่นนี่นี่ไหมมันอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นคำถามที่ว่าคนเนี่ยเข้าใจไปเองนะครับคนเข้าใจผมผิดๆวันนี้จะได้ตอบทุกอย่างเลยก็คือไม่เคยต้องโทษอะไรคดีไม่เคยทำผิดอะไรแต่ถามว่าคดีเล็กๆน้อยๆมันมีไหมตั้งแต่เด็กทุกคนมีครับแต่ว่าคดีต้องโทษที่ ติดเป็นอาญาเป็นอะไรมันจะไม่มีนะครับเพราะว่าหนึ่ง ก็คือ ก็คืออย่างนี้ แล้วการถามของคนน่ะที่ว่าเข้าใจผิดมาเยอะถามคนนั้นถามคนนี้ ผมจะตอบเลยวันนี้ถ้าจะถามในเรื่องของผมมาถามตัวผมเลยว่าผมเป็นคนยังไง ผมเป็นคนน่ากลัวโหดร้ายไหมมาถามตัวผมว่าผมเป็นคนยังไง เนาะ ก็คือแบบนี้เลยจะได้เข้าใจคนที่จะถามได้อีกหนึ่งคนคือแม่ผม ว่าผมเป็นคนที่ใส่ยังไงอย่าไปถามคนรอบข้างคนอื่นเขารักเราไม่รักเราเราไม่รู้อันนี้คือตอบเป็นความจริง ก็จะถามในตัวผมคนเมืองหนาวเนี่ยเป็นคนยังไงให้ถามตัวผม อยากได้ข้อมูลที่แท้จริงและถามอีกคนหนึ่งก็คือตัวแม่ผมที่ผมไว้ใจที่สุดก็คือแม่ผมถามแม่ผมเลย ว่าแม่ผมจะตอบว่าคนดีไม่ดีแม่ผมไม่เข้าข้างใครนะครับ แล้วก็ถ้าจะเอาบางๆหน่อย บางๆหน่อยก็ เอาแม่ผมคนเดียวดีกว่าก็มีป้ามีป้าคนหนึ่งที่ไว้ใจหน่อยก็คือป้าพี่ของแม่ผมพี่สาวของแม่ผมมีคนเดียว นะครับมีป้าค่าลุงก็ไม่มีแล้วลุงก็เสียไปแล้วนะครับคนที่ไว้ใจที่สุดก็คือมีแม่ผม อันนี้ไม่ใช่ว่าทำไมไม่ไว้ใจพ่อไม่ไว้ใจอะไรมันหลายองค์ประกอบนะต้องตอบนี้มีตัวผมเนี่ยถามไม่ได้เลยแล้วก็ถามแม่ผม ว่าผมเป็นคนใส่ยังไงถามในสิ่งแบบนี้แล้วก็ถามป้าผมอันนี้เราไม่ใช่ว่าเอาความส่วนตัวมาพูดในโซเชียลวันนี้จะมาตอบเก้าข้อนี้อ่ะข้อต่อไปแล้วผม
ข้อห้า เคยรับราชการเคยทำอะไรให้กับสังคมมั่ง
อ่าสิ่งนี้ครับคนชอบถามว่าอ่ามึงเนี่ยเขาใช้คำว่ามึง มึง มึงอย่างเดียวนะไม่ได้ผิดเนาะมึงหรือเขานะครับ ตัวแกอะไรเงี้ยนะครับก็คือเคยทำอะไรให้ราชการหรือเคยทำอะไรให้ส่วนรวมมาบ้างไหมที่มาทำแบบนี้มารักษางี้อย่าให้มันรวยเลยอย่าให้มันเป็นไปได้อย่าให้ ปิดปั้นมันไว้อะไรทุกอย่างที่เกิดปัญหามาคนเมืองจะตอบหมดเลย สิ่งที่ว่าราชการทำมาความดีทำมาถ้าวันนี้เราไม่ได้ยกความดีให้ฟังคนเมืองหนาวเคยรับราชการเป็นทหารอยู่สองปีนะครับ ทหารเป็นที่ไหนเป็นทหารที่จังหวัดเลยนะครับแล้วก็ส่งช่วยปราจีนพอส่งช่วยปราจีนนะครับส่งช่วยปราจีนฝึกอยู่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดวันครับเจ็ดสิบเจ็ดวันพอเป็นทหารเต็มตัวแล้วเจ็ดสิบเจ็ดวันคนอื่นลากลับบ้านคนเมืองหนาวไม่ลากลับบ้านนะครับเพราะว่าพ่อแม่ผมไม่ได้อยู่บ้านเป็นคนบ้านนอกครับไม่มีฐานะอะไรดีกลับมาก็ไม่รู้จะกลับมาทำไมไม่มีเงินกลับบ้านด้วยนะครับ คนเมืองหนาวเลยสมัครต่อนะครับเป็นพลเปอีกแปดสัปดาห์ไม่กลับบ้านกับเพื่อน แล้วก็จะมีเพื่อนร่วมรุ่นสมัครด้วยกันเป็นประมาณสิบกว่าคนนะครับ ก็คือฝึกต่ออีกนะครับจากเจ็ดสิบเจ็ดวันฝึกต่ออีกแปดสัปดาห์ ก็ถึงได้มาจบเป็นพลเปนะครับผมเป็นพลทหารหมอเป็นทหารเสนารักษ์จบพลเปมาครับผมต่อเลยครับแล้วก็เรื่องเดี๋ยวเรื่องไอ้ทำความดีเนาะให้กับ ราชการให้กับทุกอย่างก็ผมทำมาไปดูโปรไฟล์ผมได้เลย นะครับผมว่าทำอะไรมาบ้างเราจะไม่ขอพูดเราขอพูดแค่นี้ว่าเป็นทหารสองปีนี่มันจะขนาดไหน ก็คิดดูเอานะครับอย่างอื่นไม่คิดนะครับไป
ข้อหก เรื่องครอบครัวที่เขาเข้าใจผิดก็คือเรื่องแฟนเก่าเนาะที่คบกันมา
อ่า เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยครับเรื่องนี้แหละที่ทำให้ผมเสียมากนะครับ เรื่องแฟนเก่าเรื่องครอบครัวทำไมถึงจะได้พูดวันนี้ก็คือจะได้รู้กระจ่างเลยนะว่าคนเมืองหนาวเป็นคนยังไง เรื่องครอบครัวก็คือคนเมืองหนาวเคยมีแฟนมาแล้วหนึ่งคนนะครับเคยมีแฟนมาแล้วที่ได้แต่งงานร่วมกันมาใช้เวลามาก็ ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็มีปัญหาปากเสียงปัญหาปากเสียงก็ทะเลาะกัน อะไรหลายๆอย่างนะครับมันเดินไหมเรียกเดินมาหลายๆอย่างก็ให้คนเข้าใจผิด แล้วก็หนึ่งนะครับมีข่าวออกมาว่าผมได้ทุบตีแฟนได้ คือพูดง่ายว่าได้ทำอะไรที่แบบว่ารุนแรงนะครับ บอกเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้ความรุนแรงเลยนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเป็นความสะสมมาคนที่ไม่เข้าใจกันมา อยู่ด้วยกันมาก็เกือบแปดปีนะครับสะสมมาแล้วมันก็ไม่ถูกใจไม่เข้าใจกันหรือยังไงก็คือเป็นแฟนถูกกฎหมายนะครับ ได้จดทะเบียนสมรสคนนั้นนะครับ ผม มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอ่ะบอกเลยจะได้เข้าใจผมมีลูกด้วยกันหนึ่งคนกับคนนั้น แล้วก็สิ่งที่ว่าตามมาผมไม่รู้เรื่องหรอกนะว่ายังไงแต่คือเราอ่ะมีได้ยินว่าทะเลาะกันนะคือต้องถามผมนี่แหละว่าทำไมจากใจผมลูกผู้ชายไม่ได้ทะเลาะกันถึงตีฆ่ากัน แต่ว่าได้มีลงไม้ลงมือกันมีแหละครับ ผมมีบ้างแหละ เพราะว่าในช่วงนั้นคือมีอารมณ์ทุกสองฝ่าย แต่ผมไม่ได้เอาของมาท่ามาทุบมาตีอย่างที่คนเขาลือกันนะครับ อันนี้เป็นคำลือ ทุบตีแบบไหนก็ถึงได้เข้าโรงพยาบาลอันนี้ไม่มีร่องรอยเลยครับ ก็ถือซุกผักกันอะไรธรรมดานี่แหละครับ ผมมีเรื่องทะเลาะกันก็คือสะสม คนไม่เข้าใจกันยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ด้วยกันมาสิบห้าปี ถ้ามันไม่เข้าใจกัน ก็ยังไงก็ไม่เข้าใจกันเรื่องครอบครัวนะครับ ต่อครับผมจะได้เข้าใจ
กรณีคนเข้าใจผิด คุณมีอะไรแนะนำไหม
อันนี้ข้อไหนนะครับ
ข้อเจ็ด
ข้อเจ็ดก็ตอบไปแล้วในข้อที่แล้วนะเรื่องเข้าใจผิดตอบมารวมๆต่อนะครับ
อ่าอ่า โอเค ข้อแปด และเรื่องครอบครัวล่ะคะ สถานะเป็นยังไง
สถานะครอบครัวตอนนี้ก็คือผมได้เป็นคนโสดนะครับ อ่า ได้เป็นคนโสดเพราะว่าเลิกลากันไปก็มาคบหากันก็มีคนหนึ่งคนก็คือ ก็มีแฟนคนหนึ่งตอนนี้คบหากันคบหาแบบไปแบบมาเอาไปมา จากสิ่งที่เราเป็นความไม่อบอุ่น เรามาคบหากับแฟนอีกคนนึง นะครับ ก็เป็นความอบอุ่นเกิดมาเป็นมา ก็มีบุตรด้วยกันสองคนนะครับคบกันเฉยๆมีบุตรสองคน <laughs> คิดดูเอาครับก็เป็นเป็นเพราะวิการเวลาและก็เป็นเพราะระยะทางของความรักระยะทางของ เราคบกันมาด้วย อันนี้คือบอกเลยว่าตอนนี้ก็ยังมีคบหากันอยู่ แต่ความพลาดพลั้งและอะไรมันก็มีบุตรด้วยกันสองคน แบบที่ไม่ต้องจดอะไรนะครับ ผมต่อครับตอบแล้ว
ข้อเก้าลองอธิบายตัวตนของ ของคุณ และจุดหมายของคุณที่จะทำช่องให้เติบโตยังไง และจะแก้ไขยังไงกับเรื่องเข้าใจผิด
ข้อเก้าข้อสุดท้ายนะครับขอตอบข้อเก้าข้อสุดท้าย สิ่งที่ว่าอะไรนะ
อ่า
ทวนนิดนึงครับ
อธิบายตัวตนของคุณก่อนอะ
อ่าอธิบายตัวตน ว่าตัวตนของเราเป็นยังไง จุดมุ่งหมายเป็นยังไง ตลอดระยะเวลาก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามทั้ง สองพัน คน นะครับ แล้วก็คนที่เคยดูคนเมืองหนาว แล้วก็ไม่รู้ว่ายังไงไม่มีคนกดกดถูกใจกดมาเลยครับ กดให้หน่อยนะครับ ใครถูกใจไม่ถูกใจนะครับ จะได้เข้าใจคนเมืองหนาววันนี้ว่าเป็นคนที่ว่าไม่มี อะไรรุนแรงเหมือนคนพูด ถ้าเข้ามาหาผมแล้วไปถามคนข้างๆหรือคนเกลียดผม ผมบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกกับผมแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ในหมู่บ้านนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าทำให้เราเข้าใจผิดว่า อ่า คนในสังคมเป็นอย่างนี้ คนในสังคมเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่อย่างนั้น
มีจิตอันบริสุทธิ์
เพราะผมไม่ได้คุกคีกับใคร และผมก็ไม่ได้ ก็เหมือนการทำงานผมก็อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่เท่าไหร่ ผมไปทำงานกรุงเทพมาอะไรอย่างนี้ แล้วการงานตรงนี้คือไม่มีใครทำแบบผม นะครับ เกิดความ เดี๋ยวขอเช็ดน้ำนิดนึงนะครับผม ครับก็เกิดความก็เกิดความมองเหลื่อมล้ำอะไรที่ว่าหลายๆทุกคนน่าจะเข้าใจเหลื่อมล้ำแปลว่าอะไรก็น่าจะศึกษาเอา เหลื่อมล้ำในสังคมเหลื่อมล้ำในจุดหมายเหลื่อมล้ำในหน้าตามันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะผมมีความจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกับเด็กธรรมดาแล้วเพื่อนผมทำไมช่องนี้ไม่มีคนมากดถูกใจผมเพราะว่าหนึ่ง เพื่อนผมหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมมาทำช่องเป็นอีสานที่ก็คือเป็นผมเป็นคนดูแลเพจตรงนี้เป็นผมเป็นคนวิ่งให้ วิ่งจัดแจงให้หมดแต่ก่อนก็มีคนสนับสนุนหรือหุ้นส่วนอยู่นะครับซึ่งการตกลงและการดูแลช่องอ่ะมัน มันขัดแย้งกันหลายๆอย่างบางครั้งมันก็ขัดแย้งเขาก็ได้แยกย้ายกันไปนะครับจะไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเขาว่าเป็นใครบ้างนะครับว่าที่ผ่านมาเนาะแต่คือบอกว่ามันเป็นการขัดแย้งในการดูแลช่องดูแลนั้นดูแลนี่เราจะทำอะไรมันไม่ตรงกันถ้าเป็น character เดียวกันมันคงจะไปกันได้นะครับก็คือตัวนี้ก็คือคนมาตอบแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การพัฒนาช่องของคนเมืองหนาวนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอปรับเสียง รถผ่านนะการพัฒนาช่องนะครับขอตอบเลยเนาะสุดท้ายใช่ไหมถามว่าไงนะ
อ่า และจุดหมายของคุณที่จะทำให้ช่องเติบโตยังไง
อ่าและจุดหมายที่จะทำให้ช่องเติบโตยังไงนะครับและคุณสมบัติของผมมีคุณสมบัติมากพอไหมที่ผมผ่านมาคุยมานะครับที่ว่าอธิบายมามีไม่มีท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเอา นะครับแล้วก็วิจารณญาณและ ก็สิ่งที่เขาบอกว่าว่าเป็นความมั่นคงไม่ความมั่นคงผมเป็นทหารมาผมเข้าใจเรื่องความมั่นคงและไม่มั่นคงดีของประเทศชาตินะครับอ่าและสูงต่ำรู้ดีนะครับผมบอกเลยว่าเราเป็นทหารมา อ่าสองปีฝึกมาสองปีเราอบรมมาดีทุกอย่างแม้กระทั่งวินัยแม้กระทั่งการทำตัว ถ้าผิดพลาดประการใดถ้ามันเหลื่อมล้ำหรือมีความอ่าโฉบเฉี่ยบประการใดคนทุกคนมีอารมณ์หมดนะครับแม้กระทั่งอ่าขอยกประเด็น สัตว์เลี้ยงของเราเลี้ยงมันมาเราไปแหย่มันแรงมันก็จะมีกัดมีอะไรบ้าง นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นโยบายของช่องใช่ไหมเราก็จะทำให้ดีที่สุด นะครับทำให้มันเติบโตไปได้ที่สุดในอันดับหนึ่งหรือลำดับมาตรฐานเลยก็ว่าได้เพราะคนเมืองหนาวมุ่งมาสี่ปีจนตอนนี้นะครับผมก็ที่ทำคลิปก็คือโฆษณาได้เด้งเข้าแล้ว และอีกอย่างหนึ่งข้อสุดท้ายทุกคนอาจจะไม่เข้าใจที่ผมพูด ว่าขอบคุณคุณพ่อแห่งการ โซเชียลขอบคุณคุณพ่อแห่ง โลกโซเชียลที่ได้เปิดโอกาสให้ผม ขอบคุณคุณแม่แห่งโลก จินตนาการครับผมสวัสดีครับ
คนเมืองหนาว อีสานอินดี้ Channel.